ยภาพของนักเรียนในสถานศึกษาเนี่ย เราว่านักเรียนมีความสามารถที่หลากหลาย นะครับมีความสามารถที่อยู่ในตัวของเขาแล้วนะครับเพราะฉะนั้น บางครั้ง เด็กร้อยคนในโรงเรียนนี่เนี่ยถ้าเราแยกกลุ่มออกมาเนี่ยจะสังเกตนะครับว่า บางกลุ่ม เขามีความสามารถด้านวิชาการ บางกลุ่มเขามีความสามารถด้านอาชีพแต่บางกลุ่มเขามีความสามารถด้านการกีฬา นะครับ ผมขออนุญาตย้อนนิดนึงนะครับว่าผมเนี่ยอยู่ในโรงเรียนเตรียมศึกษาวิทยาเนี่ยนะเริ่มแรกก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ในเรื่องของกีฬา นะครับเพราะทางฝ่ายบริหารว่าเราจะเน้นในเรื่องของวิชาการนะครับ แต่พอเรามองสักพักหนึ่งว่าเอ๊ะเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะนักกีฬาจะเป็นเด็กหลังห้องนะฮะ เป็นเด็กหลังหลังห้องอ่ะไม่ค่อยชอบเรียนไม่ค่อยชอบวิชาการอยู่นอกโรงเรียน นะฮะมาโรงเรียนแล้ว แต่ไม่ได้เข้าเรียน นะอยู่ข้างนอก นะครับ พอถึงเวลาเนี่ยทางโรงเรียนก็ส่งหนังสือถึงที่บ้านว่าเอ๊ะนักเรียนเนี่ยติดมสองมาไม่ครบ นะครับเขาเอะใจว่าใส่ชุดโรงเรียนนะให้เงินไปแล้วไม่ไปแล้วอยู่ไหนปัญหา นะครับ ก็เลยมีความคิดว่าเพราะเราเราเราศึกษาเด็กกลุ่มนี้เอ๊ะเด็กกลุ่มนี้เขามีความสามารถด้านกีฬาเนี่ย นะครับ แล้วกลับไปคิดแล้วก็กลับไปนำเสนอที่โรงเรียนว่าอันเนี้ย ว่า เราจะแก้ปัญหาเด็กกลุ่มนี้อย่างไร ที่อยากจะให้เขามาเรียนหนังสือที่โรงเรียน ที่อยากจะให้เขาเนี่ยมีขวัญและกำลังใจที่จะเรียนเหมือนเพื่อนเด็กพวกนี้ก็ต้องการความชื่นชมครับ เขาเห็นเพื่อนที่ได้รับรางวัลหน้าแถวเนี่ย ในเรื่องของวิชาการก็จะบอกเขาอยากจะได้บ้าง อ่านั่นคือแสดงว่าเขามีจุดเด่นในตัวเองนะครับนะฮะผมก็เลยไปปรึกษาว่าเอ๊ะเราทำยังไงกลุ่มนี้เนี่ย แล้วก็เรียกประชุมกันนะแรกๆก็ทุกต้านนะเกือบสามปีเนี่ยที่ผมสั่งสร้างเตรียมขึ้นมาเนี่ยเจ็ดแปดปี นะครับแรกๆโอ้ โรงเรียนปนจะไปสนับสนุนกีฬาอย่างไรแบบไหนยังไงนะแม้กระทั่งบาโบผมเนี่ยดรวดาแมมามิจิเนี่ย ก็ยังก็ยัง ก็ยังยังไอ้นั้นอยู่นะฮะแต่โชคดีที่มีพี่เขยอาแบ ให้การสนับสนุนเต็มที่ นะครับเต็มที่อาทำเพราะเรามีเหตุผล ผมถามบาโบนะวันนั้นคุยในที่ประชุมบอร์ดบริหารเลยว่าทว่าบอกว่าในกลุ่มโรงเรียนเราเนี่ยมันมีกลุ่มเด็กที่เรียนเก่งเรียนดีเด็กเรียบร้อย และก็เด็กปานกลางและก็เด็กเกเรเด็กที่ไม่ชอบ เข้าเรียนเนี่ย นะมีสามกลุ่มนี้แหละผมถามในที่ประชุมว่าเด็กสามกลุ่มเนี่ยเป็นเด็กโรงเรียนไหน ส่วนใหญ่ครูอุสตาดชอบเด็กที่เรียนเก่งขยันเรียบร้อย ใช่ไหมครับผมก็ชอบ ผมชอบเด็กขยันเด็กเก่งเด็กดีผมชอบไม่ใช่ไม่ชอบแต่คำถามที่ผมในฐานะที่เป็นครู เด็กกลุ่มที่สามเนี่ยเด็กที่เกเรหลังห้องเนี่ยมันเป็นเด็กโรงเรียนไหนกันแน่ มันเป็นเด็กโรงเรียนอื่นมาฝากให้เราเลี้ยงหรือเปล่า ยังไง แล้วใครจะรับผิดชอบล่ะ ในฐานะที่เราเป็นมุรับบี้มุรับเบียะเป็นครูผู้สอนเนี่ยหน้าที่ของเราคืออะไร ผมไม่ได้จบมานอกครับ ผมจบมอนี่เอง นะคำว่าครูคำว่าอุสตานี่คือหน้าที่อะไร ผมก็คุยในที่ประชุมให้เข้าใจ ก็คือทำยังไงให้เด็กที่ไม่เก่งให้เก่ง ที่เขียนไม่ได้ให้เขียนได้ ที่อ่านไม่ออกให้อ่านออก ที่ไม่เรียบร้อยให้เรียบร้อย นี่คือหน้าที่ของเรา และเด็กกลุ่มนี้ที่สามเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของเราที่เป็นอามานะที่เราต้องสร้างเขา แต่บังเอิญน่ะเด็กกลุ่มนี้เขามีความสนใจเรื่องกีฬาเขามีความสามารถ ผมก็เลยจับกลุ่มนี้มานะครับ อันนี้คือถ่ายทอด